โอ้เจอกันอีกแล้วสวัสดีค่ะ มามากินข้าวนำกันจ้ามามา บรรยากาศตอนเช้า หลังจากที่ฝนตกหนักเมื่อวานนะคะ ตอนนี้น้ำก็ เริ่มแห้งแล้วนะคะ คือต้องให้เข้ามาปรับหน้าดินใหม่นะคะ เหมือนกับดินตรงนี้มันสูงนะคะ สูงแล้วก็มันก็เลยทำให้น้ำท่วมท่อนะคะ เดี๋ยวเขา ทางบริษัทก็จะส่ง โฟร์แมนแล้วก็ช่างเข้ามานะคะ นี่ค่ะบรรยากาศก็ชุ่มชื่นค่ะหลังฝนตก จะชุ่มชื่นแบบนี้ นี่นะคะหลังจากทำความสะอาดนะคะหลังจากไต้ฝุ่นก็ยังครึ้มๆอยู่นะคะ แม่ก็เหมือนเดิมนะคะ นั่งรอกินข้าวเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แกทำแกงหน่อไม้นะคะ คือตอนเช้าจะกินกับแม่นะคะเพราะลุงคริสเขาจะไม่มาจอยอาหารไทยนะคะเขาไม่เอามีอะไรมั่งแม่
ก้อยขี้นู่น
ก้อยจีนูนนะคะ แล้วก็ แกงส้มใส่ปลาช่อนนะคะ เนี่ยค่ะ อากาศก็ครึ้มค่ะ ครึ้มแล้วก็เหมือนฝนก็จะตกอยู่นะคะ คิดว่าน่าจะตกนะคะ ยังรินๆอยู่เลยนะคะ โอเคค่ะ มากินข้าวเช้ากันค่ะอ่ะจวดจวดย่ายจวดจวด โซดาก็เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวลูกทนก่อนนะลูกนะ มีรั้วแล้วค่อย freedom ลูกตอนนี้วิ่งไม่ได้เลยลูก ขี้เกียจตามนางก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะก็สายก็ยาวเดินไปเดินมาได้นะคะ ก็ค่อยๆนั่นกันไปนะคะ แล้วแต่ตังในกระเป๋านะคะ <laughs> มีเท่าไหร่ก็ค่อยขยับขยายเอานะคะ โอเคค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะ
กินข้าวเด้อ
แม่เรียกกินข้าวเลยนะคะ
FC ทั้งหลาย
FC ทั้งหลายสวดยังกับพระเลย
ข้าวกับยาย แกงหน่อไม้ส้ม
แกงหน่อไม้ส้มนะคะเดี๋ยวป้าไปซื้อของกินข้าวก่อนนะคะ
กินข้าวจ้ากินมันเบิดแน่สิมาไหม
อันใดข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนี่เหนียว
อ้าว นี่บอก
กินมันเบิดแน่สิ
อุ้ย ทำไมมันเหนียวเวอร์จังแม่เอาแม่มากินข้าวเหนียวไม่เอามาข้าวเหนียวข้าวสวยมีข้าวต้มก็มีข้าวสวยหนูก็มีโอ้โหข้าวสวยหนูหุงเป็นหม้อเอาไหมล่ะ
บ้อนบักลาย
โอเค อ่ะ
กินมันเบิดแน่สิ
พยายามกินอยู่ใส่ข้าวต้มเมื่อคืนเบิดบักหลาย
เอา บอเจ้ามาจำกินนี่
บักลายเด้
โอ้ย
อย่าไป มาไว้อีก
มาเอาข้าวเหนียวเจ้า
ฮะ
เอาข้าวเจ้ามา
บ่แม่สิกินข้าวเหนียว
บอก เออ
กินข้าวเจ้า
โอเคนะคะแจ่วจินนูนนะคะ
กินยังไงก็กินได้ น้ำผัก
กระถินไปเก็บมันโอ้โหก็เปรี้ยวดีค่ะ ใส่อีหยัง
ไว้กินกับ ข้าวปุ้น
ก้อยใส่อัน บักม่วงน้อยแล้วก็ส้ม
กินบ่เป็นได้กินนู่นนั่นแหล้ว
บอก
ลาวอยู่ดีผม
นี่เรา นี่เรียกก้อยกินนู่น
ลาวกินบ่เป็นก็ยังวะ
เอา
เพราะบ้านไม่กินจินนูนนะคะ
โดนๆจังซี่อัน ปั้นใส่อันนี้
ข้าวกระโดน
อ๋อลูกโดนเหรอ เออเอาไปผักอะไรอ่ะผักกระโดน
กระโดน
นี่ละอีสานบ้านเอ้า
เออผักกระโดนคือเรียกว่า หมู่บ้านปลาที่พื้นอยู่สาเจ้า
มันบ่เบิ่ง
ขี่รถไปว่าที่รู้ว่าเด็กจักตัวเลยแม่เขาเลยมาเผาว่าซั่น
ได้บ่
มันมีหยังตีงเลย
มันบ่ดักมันดัก
บ่มันตั้งที่บ่ขึ้นหรอก ฤดูนี่ ยามนี่
โอ้ยมันสิกินหยังมันต้องน้ำเฟียกำแต่เอาเฟียไปหน้าผมจะยังกินออก เป็นมามันก็ตายเลย
อร่อยค่ะ อร่อยดี แกงหน่อไม้หน่อไม้ส้ม
ตอน
เจอหรือจอยป่ะล่ะเจอหรือจอยป่ะ
อยู่หันแล้วหาหน่อไม้ของคนจุดกูดอยู่หันบ่มีแนวกิน หากินไปเสยหันบ่ได้มาเฮ็ดจังซี่ มันก็ได้จะสมเพช หาอย่างลูก
คนแต่ตอนนี้ว่าท่านได้เด้อ
ฮะ
ว่าหยังดินใต้ ว่าเบิ่งผลก่อน ต้องเปล่งน้ำออกซะก่อนผมบ่ฮู้จุดใดมันเปลี่ยนนี่
คุยคำยังไงกินจ้านกกินแซ่บเด้
นี่ข้าวต้มน้ำเด็ก ข้าวต้มเรือมันขึ้น
เออเอาไว้อีที่ เดี๋ยวมันก็มีอุ่นกินน่ะมีข้าวต้ม
บอกมันมากบอก ต้มไว้ ยังเหลืออยู่ อากาศเย็นดีเนาะ
น้อยหมู่บ้านหนาวแล้วครับ
อืม
ว่าตู้เย็น
ว่าแบบสัมพันธ์ เมื่อไหร่ไปเฮ็ดให้หลาน ก็ไปฉีดยา ก็เลย แขนบวม เจ้าสิออกไปหน้าอยู่บ่ย่ายมือกูสิออกไปเออเดี๋ยวจะออกไปก็จะสิมาทำจะมาไม่แม่ไม่เสียงจะผัวกูเลย
นี่นะเด้อ แก้หนาว
เดี๋ยว เขาไปซื้อปุ๋ยมาให้อันนี้สิเฮ็ดมึงว่าตรงๆอย่าต่อแล้ว นำกันนี่เจ้า จะออกไปอยู่บ่ละหน้า ออกไปเขาก็อยู่ตัวเจ้าของเขาก็หลายอยู่
ก็บอกกล้า
แต่เจ้าออกไปอยู่บ่ย่าน
เพิ่นบ่ค่อยสนิทกับพวกหนูหรอกแม่หนูบ่ค่อยอยู่บ้าน
เออกูสิออกไปเลย แม่น
คนในหมู่บ้านบ่ค่อยสนิทกับหนูหรอก มันอ้าวบ่ค่อยได้มาอยู่เนาะ ก็สิเว้าก็จะเว้าผ่านยายหม่องได้เด้อ มาอยู่บ้านก็มาอยู่ทงนี่สิได้ไปสนิทกับไผล่ะแหมไปแต่อายุ13ขนาดหมู่กันเรียนนำกันยังบ่ค่อยสนิท
ออกโรงเรียนพวกผมก็ไปเลยบ่
เฮ็ดงานอยู่ข้ามนึงนะไก่โอเนาะบ่กี่เดือนเนาะ ก็ไป
คือก็พอใหญ่วง
ก็เบื่ออ่อยก่อน
หยังเจรนายพ่อยก่อนมันบ่
อืมไปเฮ็ดบ่โดน บ่คือ
มาโดน
แต่ผมก็ไปเฮ็ดอยู่2
บ่คือ
เดือนอยู่อำเภอเดช <coughs> ไปแบกเขา
ไปก็ไปหับเอาอยู่ผลพ่อใหญ่วัดพ่อใหญ่ปันมาหับเอาไปบ้านน้องซี่
บ้านนี้ก็หนีเข้ากรุงเทพเลย
หลังจากไปก็ไปอยู่กับเบื่ออ่อยมันก็เนาะมันก็ยาวเลย
ย่างเลยย่าง
อืม
แม่สองอย่าให้น้ำลูกเลย ให้กระโจเลย ไม่ลูกก็ เงินบ่ย่างน้ำหันบ่มีก็ขายแม่มันหน้าให้ อีการมันก็โสปานไปทำงาน ก็จังบุญอยู่ ก็เศร้าอยู่ นี่แม้พอทางเราบ่เห็นหมอกูไปดูหมอมึงดูก็อัน อีแม่เหี่ยงก็อีแม่ตัน
อืม
พาไปดูหมอ บ้านน้องรักบ้านน้องคุณ ไปบ้านน้องรักก็ว่าเพิ่นออกไปวังหันย่ายเลย ก็พอสมาน จ่ายเงินให้เพิ่นเจ้าบาท มันนั่นก็ฟังนี่ตั้งแต่5,000 6,000ก็เอาตัวบัด
โอ้จะเข้ามาเบิ่งบ้านเนาะ เอาบ่แม่น
แล้วเอากิ่วเรียกพวกนี้เรา
ต้องปูเหลา เดทเหรอติ
โอ้ยเรา มีเมียหน่อยเราไปเชียงใหม่
ฮะ เป็นพระอ่ะ
เรา รถตกข้างตกหิว
ตาย
ผู้นับถือแล้วดิก็เราแม่นอยู่ดิ ลูกจะบ่ตายมีผู้ทุกเลี้ยงอยู่ จะเป็นถูกน้อสองผัวเมียมุเจ้าทุกจำได้มุเจ้าที่สบายจำนั่นแม่จำความมาบ่ ลืมจักเสียเท่าเนี่ย ที่มันถูกคักที่มันถูกมาใจนอสองเท่า ต้องใจเงิน9 บาท แดงขั้นหาไป พวกสิผีเพิ่นก็เบิ่งให้แหล้วตัวก็คือถ่าย มาสองผัวเมียแล้วก็จับขันดอกไม้ เจ้าลำบากมาใจนอ
แล้วมีแม่หน่อยนี่เราเป็นพระอยู่ที่บ่ท่านติ
มันผัก แล้วก็ซักติดอยู่
พอตอนแม่ไปเบิ่งแล้วบ่ท่านเสื่อม
บ่ทันเสียแม่น บ่ตายมันจังได๋ก็บ่ตายแล้วว่า
เป็นคล้ายๆหมอธรรม
มีคนมันก็ทำอยู่
เรียนมาตามกาลล้าหมอทำก็ได้ มีหยังแน่นอนหรอก ยังหมอดูกับเบิ่งตามมัน เลขดวงวันเกิด
ใจอีหน่อย
ตกฟาก
มันก็กินได้สิ ใจอีหน่อยมาฝนใส่น้ำบักจุ่มอู ให้มึงกิน
นู่ค่ะ มันเป็นกระเพาะแห้ง มันบวกกับร่างกายบ่มีอาหารวิตามิน
บาดนี้ว่าให้บักเอือกเบิ่ง เอื้อยน้ำแน่เด้ออัน เอก
เอกเป็นยังไงเดี๋ยวนี้มันก็ได้เอิง
ก็อยู่น้ำลูกน้ำเมีย
ได้ลูกจักคน
แต่ผู้หนึงบอกว่า หาเมียมา
นี่นะคะ ช่างกระจกของเรามาสวัสดีค่ะโอ้เจอกันอีกแล้วสวัสดีค่ะมามากินข้าวน้ำกันจ้ามามา
จังไดครับ
โอ้น้ำมันสาดเข่ากระจกจ้า เดี๋ยวต้องไปบอกนะคะเดี๋ยวไปบอกช่างก่อนนะคะมากินข้าวกันน้ำกันก่อน
มา
เอามาเหรอบอก โอเคโอเคจ้ะโอเคเดี๋ยวไปบอกช่างก่อนนี่แกงหน่อไม้ส้มใช่ค่ะ
แกงน้ำไม่สมเลยครับ มันร่มแห้งมั่งเนาะ
บอจ้ะมัน เวลาเขาถูบ้านมันก็ช่างของเราเขาก็จะมาใส่ยาแนวให้เรานะคะตอนนี้เราเจอปัญหาแล้วค่ะเพราะว่าหลังคานะคะหลังคาเห็นไหมอีตรงนี้นะคะมันลงตรงกระจกพอดีนะคะ
ตอนนี้ช่าง
มันไหลลงตรงกระจกพอดีพอดีเลยนะคะเห็นไหมมุมสุดเลยอะค่ะ นี่มันไหลลงเลยค่ะตรงกระจกนะคะ คือจริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะลุงคิดเขาก็จะแบบว่าคล้ายๆกับว่าจะทำรางให้น้ำฝน แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ทำไงฮะ เรายังไม่ได้ทำแล้วทีนี้วิธีแก้ปัญหาก็คือต้องทำรางน้ำฝนหรือว่า จะต้องทำกันสาดนะคะ ยื่นออกมาสักนิดหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะกันสาดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยื่นออกมาเพื่อให้ไอ้ตรงชายหลังคานั่นนะเวลาฝนมันมาแรงๆอ่ะ มันจะได้ไม่ลงตรงกระจก มันจะได้ไม่ซึมเข้าบ้านนะคะ คือเราก็งงอยู่ เอ๊ะ พื้นมันก็สูงทำไมน้ำมันซึมเข้าที่ไหนได้นะคะ เพราะว่านี่ค่ะ ชาย โอ้โห ลงตรงกระจกเต็มๆเลยค่ะ อันนี้พอลงตรงกระจกมันก็เข้าอะเนาะ มุมเหลี่ยมอะไรเล็กๆน้อยๆมันก็ต้องซึมเข้าบ้านนะ อยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ช่างเขาก็ให้เราอัดยาแนวนะคะ แล้วเราค่อย ไปหากันสาดมาใส่นะคะ ก็คุณลุงเหมือนเดิมนะคะ คุณลุงที่ทำกระจกให้เรานะคะ เรียกมาปุ๊บก็มาเลยนะคะ มันก็ต้องเนาะ อยู่ไปก็ต้องดีแล้วล่ะค่ะ เรามาเห็นจุดตรงนี้ก่อนจะเข้าหน้าฝนนะคะ เราจะได้รู้ว่าเราจะต้อง ต่อเติมอะไรอะไรยังไงนะคะ มันจะได้รู้ เพราะหน้าฝนนี่มัน อันนี้เหมือนเขามาลองเชิงเหมือนทำให้เรารู้ว่าเราต้องแก้จุดไหนจุดไหนไงฮะ
กันเนาะ
ฮะ
สีสัน
อืมโอเค
เห็นไหมครับ
อือฮึ
สีมันสีเนียน
อ๋ออาจได้เนียนเลยนะคะ
อย่าพึ่งใส่น้ำนะครับ
ค่ะค่ะ
ให้ผิวมันแห้งสักก่อน
ค่ะ แต่ฝนตกอ่ะ
ฝนตก
<laughs> กัดซอย
กะ
เมื่อ
สิซอยได้อยู่บัดนี้
มันก็จะบริซึมเขาตอนแรกเพิ่นบ่ได้อัดตีจ้ะ อันนี้ก็ต้องทยอยอัดเด้ค่ะ มันหลายหม่องอ่ะ
ตอนแรก เอาใส่แล้วก็จังว่างเฟี้ยมลงนะครับ
อืม
เพราะว่า
อันนี้เขาไม่ได้ใส่ก่อนใช่ไหม ใช่ไหม
อะไรครับ
คนทำอ่ะ ได้อัดยาแนวหรือเปล่าคุณลุงตอนแรก
ไอ้ ใส่ก่อนจังเอาเฟี้ยมว่างลง
อันนี้เขาทำตามหรือเปล่า หรือเขาไม่ได้ทำ
ครับเฮ็ดนะครับ
อ๋
แต่ว่าเขายังบ่ได้ยิงตัวนี้ครับ
อ ใช่ ว่าแล้วเชียร์ ต้องยิงค่ะ
เพราะว่าใส่แต่ตัวข้างใน
แต่ไม่ได้ใส่ตัวข้างนอก
ครับ
อือฮึ โอเค แต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็ดีเหมือนกันค่ะ ต้องขอบคุณฝนค่ะทำให้เรารู้ว่าต้อง หนูก็ยังว่าอยู่ เอ๊ะทำไมมันเป็นรูปกติบ้านอื่นมันจะเนียนไปเลยนะ มันจะมียาซิลิโคนนะคะแล้วตรงขอบหน้าต่างเหมือนกันค่ะ หลายห้องแล้วต้องไปเช็คข้างบนด้วยอะค่ะ คุณลุง ดีนะคะ ผ้าของเรานี่ก็ดีอยู่อย่างค่ะ ผ้าม่านของเราเนี่ย เขาไม่ทำลากพื้นเกินไปอะ ถ้าลากพื้นแล้วอย่างนี้นะคะ โอ้โห เสียเลยนะคะ เอาขาเดี๋ยวเอาขานี่อันนั่นตันไว้ก็ได้คุณลุงอ่ะ มันจะได้ไม่ไปฟาดกับไอ้เดี๋ยวโอเคค่ะ อ้าว ได้ไหม เดี๋ยว โอเค พันมันไว้ ว้าวพอยิงแล้วมันดูสวยขึ้นด้วยอ่ะ มันไม่เป็นหลุมอ่ะ นะคะช่างกระจกของเราก็เสร็จแล้วนะคะ หลังจากมายิงซิลิโคนนะคะ ตอนนี้ก็รอช่างถังส้วมกิติมศักดิ์นะคะกำลังมาค่ะ น้องโต้งเต้งของเรานะคะ ไม่เจอหลายเดือนแล้วค่ะเนี่ย
ตรงเตะ
น้องโต้งเต้งมะเขือปอบแผล
คือข่อยแล้วแม่ใหญ่กินอิหยัง
กินหยังสิ ใบบ่ได้
หัวกับของน้ำ ออกก็สิบ่ได้ แต่หันมามันแม่ใหญ่กับลุงก็เลยบ่ได้เว้า
ก็ตอนนี้นะคะ ทางบริษัทก็ส่งนะคะ ส่งพนักงานโต้งเต้งของเรานะคะ ตอนนี้กำลังเดินตรวจงานกันนะคะ ว่าต้องแก้ไขตรงไหนจุดไหนนะคะ อือฮึ นู่นค่ะ เข้าไปกันตรงนู้นนะคะ ไปดู ระบบท่อระบบน้ำนะคะ
โตแล้ว
อืม
โตแล้ว
โอ้ยบ่ไหวแล้ว ตัวนี้ยาวจังไหน ตัวนี้ นี่จังไหน ต้องยกขึ้นบ่ ยกขึ้นสูงเลย ลองเบิ่งนะ
ตอนนี้นะคะ
แม่มันบ่แตกอ้อยซอย
โฟร์แมนของเรานะคะ ไม่ใช่ดูงานอย่างเดียวนะคะ มาลงมือช่วยโต้งเต้งด้วยนะคะพ่อบ้านเราด้วยนะคะ อันนี้เขาเป็นคู่ซีกับโต้งเต้งนะคะพ่อบ้านเรานี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ต้องกระแทกกัน แรงๆนะคะ มันจะได้น้ำมันจะได้ นี่ค่ะ มันต้องถมแบบนี้นะคะ ให้มันสูงๆนะคะ ตรงนั้นให้สูงเลย
กินข้าวเด้อข้าวแข็งไม่ต้ม
อือฮึ นี่ค่ะ โฟร์แมนบริษัทนี้นะคะ ไม่ใช่มาดูงานอย่างเดียวนะคะ ต้องลงมือทำด้วยนะคะ อ้าวใคร อะไรอะ รถการ์ตูนหรือเปล่านะ <laughs> ไม่ได้คุมงานลูกน้องอย่างเดียวนะคะ ลงมือทำด้วย ส่วนนู่นค่ะ ต้นเต้งของเราก็อยู่มุมนู้นนะคะ จะกระฉับกระเฉงหน่อยนะคะ เขาได้ออกกำลังกายทุกวัน หุ่นนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ โต้งเต้งเนี่ย ขวัญใจ FC ป้าเพชรซี่นะคะ <laughs> โต้งเต้งเนี่ย <laughs> หุ่นล่ำเป็นสันนะคะ ขวัญใจ FC
ฟ้าหมออยู่ไสล่ะ
ส่วนนั้นคือแผนกทำอาหารนะคะ วันนี้เราก็นั่นแหละค่ะ ทำขนมจีนนะคะ มีทั้งน้ำยากะทิแล้วก็น้ำยาป่านะคะ น้ำยาป่าแม่เขาใช้เนื้อไก่ทำนะคะ ส่วนน้ำยากะทินะคะ ใช้ปลาทูทำนะคะ โซดาก็นอนสลบอยู่ตรงนี้นะคะ นางกลัวผิวเสียนะคะ อันนี้คือน้ำยาปลาทูกะทินะคะ โฟร์แมนเขาบอกอร่อยดีนะคะ อันนี้
แม่นสดปลาสดแห้งสิแต่ว่าสิไปซื้อ
แซ่บแซ่บ
ส่วนอันนี
เด้อน้ำแม่ไงดาว
้คือน้ำยาป่า
ก็เลยมือนั่นนี่ซะ
เนื้อไก่
เลยสร้างไปหาเขาเลย เปล่ามาก เป็นมารุ่นหอดแก้วของ ผักกินผักก็บ่ได้กิน
แซ่บป้าแซ่บ
เย็น
เว้ย
ส่วนน้าของเรานะคะ อร่อยนะคะ จานเดียวไม่พอนะคะฝีมือแม่
แซ่บมาก เบิ้ลสองค่ะ ฝีมือแม่ใหญ่ข่อยนี่บ่ตกจักเที่ย
อือหือ ฝีมือแม่ค้าเก่าค่ะ
เด็กเป็นนาย
แซบนัวครัวยายหม่องนะคะตรงนี้เป็นครัวยายหม่องไปแล้วนะคะ
ต้องการมากินปลาอยู่สาธิต คือหยัง
หยุน
เออหยวน
แม่เขาชวนนะสงกรานต์น่ะ ไม่รู้จะไปไหนก็แวะมานี่นะเนี่ย
ตึกปลา
สระตรงนั้นน่ะเขาจะตึกปลาเอามาย่างกันสงกรานต์ไม่นู่นนู่นนู่นตรงนู้นอันนี้นาไม่ใหญ่พี่นาพี่เนี่ยบ่อเล็กๆหรอกไม่ใหญ่หรอกแต่ปลามีแต่ตัวโตๆเพราะแกไม่ได้อะไรนะไม่ได้ไอ้นั่นมา2 ปีแล้วอะ
นี่เราไป
ไม่ได้ไป เอามันขึ้นมา2 ปีแล้วมีแต่ตัวใหญ่ๆอ่าฮะ
ศึกษาบ่ครับ
ดูดบ่แม่หรือบ่ดูดตึกเอา
บ่ตึกเอาน้ำ
ตึกเอาค่ะสงกรานต์ค่ะสงกรานต์ในเดือนหน้าเนี่ย มาเด้อหยุน
ใส่งานมันเกิดโลด
ชวนแล้วนะ ต้องเต้งจะมาก็มาเด้อสงกรานต์น่ะ เนี่ยจะเอาอะไรนะปลาในสระน่ะมาเลี้ยง2 ปีแล้วเขายังไม่ได้ดูดขึ้นมาเลยอ่ะ ตัวใหญ่แน่นอน
ใส่
เดี๋ยวมีไลน์อยู่มีไลน์อยู่ <laughs> จะได้ไปบ่นให้สะดวกเดี๋ยวจะเรียกมากินปลา ส่วนหยุนนี่ยังไม่มีไลน์มีเบอร์โทรก็จำไม่ได้แล้วเพราะว่าช่วงนั้น คนโทรหาเยอะเหลือเกิน
ใช่ผมก็อยู่ในกลุ่มเหรอ
เหรอ ไลน์ก็อยู่ในกลุ่มชื่อหยุนนะ ก็พิมพ์ไปหยุนเฉยๆอะนะ ไม่ได้ไปไหนใช่ไหมสงกรานต์
ยังไม่รู้ครับ
อ๋อหรือว่าแล้วแต่เสียแจ็ค
มันสิบ่ มันบ่แม่นต้องการดอกแล้วก็
มันก็ไม่สงกรานต์ดีเราอาจจะก่อนหรืออาจจะหลังนี่แหละเนาะที่เรา
หลังตัวใจวันเกิดแม่น
ประมาณนี้แล้วครับ
เออโอเคอุ้ย perfect เลยตรงเนี้ยเออ
วันที่19
เออ
เมษายนเหตุใจวันเกิดโลด
วันเกิดแม่เท่าไหร่
19
อ๋อ
เก้า
19 เมษา
พี่นาบ่
ปีนี้ละ
เดือนหน้าเนี่ย
เดือนหน้า
เวลา แม่มาแล้วลูก
เพิ่นไปมื้อเช้านี่สิ
แทรกน้ำใดน้ำกะทิ
นี่แล้วป่ะ
น่ะ หน้ามาได้อร่อย
อันนี้ค่ะ
กะทิใช่ไหมอร่อยเออ
ผู้ใดป่าโทรมา
เนี่ย
เนี่ยเบิด
มันปลุกบ่นี่
อ๋อผู้ใดโทรมา